เน สา สายัง โส
นะโมตัสสะภะคะวะโต
สสประเสริฐบุญเรืองนะครับ
สังฆทานานิ
สสประเสริฐบุญเรืองก็มาสวัสดีครับท่าน
จตุปัจจยคานิสุขายะ
มาทำอะไรครับนี่
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจร
มาทำอะไรมาเฮ็ดหยัง
มานี่ละมานำเพิ่น
ิญ
มาน้ำเพิ่นนี่ปะครับ
ข้าพเจ้า ใจ
ท่านสสประเสริฐบุญเรืองนะครับ
ทั้งของที่เป็นบริวาร
ก็มาที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาด้วยนะครับ
ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้า
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องก๊อกก๊อกนิวครับวันนี้วันที่ 27 กันยายน 2567 ครับ ผมอยู่ที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทบ้านแกเปะตำบลเชียงเครืออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ตอนนี้หลวงปู่ลงมาแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วก็สิ่งที่เราเห็นในวันนี้ก็คือนี่ครับ รถกู้ภัย 3 คันเลยนะครับท่านผู้ชม 3 คันเลยไม่มีป้ายทะเบียนติด นะครับอันนี้ น่าจะเป็นรถที่ นำมาถวายหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับซึ่งผมเองก็ได้ยินข่าวมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าจะมีรถกู้ภัยนำมาถวายหลวงปู่3 คัน ก็น่าจะเป็น3 คันนี้นะครับเดี๋ยวเรารอฟังจากทางพิธีกรแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับผมเองก็เพิ่งมาถึง ครับเพิ่งมาถึงที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับแล้วก็มาเห็นสิ่งนี้พอดีเลย นะครับ เป็นรถกู้ภัย นะครับที่เขียนด้านข้างว่า เจ็บป่วยฉุกเฉินอุบัติเหตุโทร 1669 หลวงปู่ศิลาสิริจันโท สนับสนุนโดยเสมาฉลองกุฏินุพัน พันล้านรถฉุกเฉินได้รับการอนุญาตแล้ว นะครับ ซึ่งสนับสนุนโดยเสมาฉลองกุฏินุพันพันล้านนะครับ ไม่มีเลขทะเบียนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในนะ ตอนนี้หลวงปู่กำลัง รับถวายผ้าไตรนะครับ ให้ดู รถ3 คันที่จอดอยู่ ซึ่งไม่มีป้ายทะเบียนสักคันเลยนะครับท่านผู้ชม มีแต่นี่แหละ เจ็บป่วยฉุกเฉินอุบัติเหตุโทร 1669 นะครับ สวยเหมือนกันนะครับเลข669เนี่ยครับ1669นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในนะครับท่านผู้ชม
ต่อไปองค์หลวงปู่จะได้ อธิษฐานจิตวัตถุมงคลแล้วก็ ให้พวกท่านทั้งหลายตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานขอพร อันเป็นมงคลเป็นลำดับต่อไป สุนันโต พนโต เยนเทวังสังขารสมาคตานุลาเทพจดาเจ้าทั้งหลาย ภัยบนมินทานที่ปฏิราเจ้าเป็นเขาเป็นประธานกำลังโสรสพงตนทะลงวิมานลือเด่น พระที่เจ้าตนวิเศษใสแสงพระจันทร์จรแยงผลพุงตนรัศมีหงเวหา พระโห สุรินทรานตนมืดฟ้ามังมืดหนาทเวหนตนทะลงวิมานภาสาร ในอากาศกับดังเท้าจตุโลกบาลสถิตในวิมานทั้งสี่คือพญาทัตตลธา พญาวิรุฬหาพญาวิรูปะขะพญากุเวรุลาเจ้าเป็นเขาเป็นเงาพวงภูมิแรงมิ่งลำทวนพังพังจักขูวิญญาณตนทะลงวิมานแห่งพอ กับทางพญายมราเจ้าหรดี นางธรณีนอนแนบนำทุนทุกธรรมนางน้อยเมฆลาผสมจุมนุมกันนาสถานที่นี้ เพื่อฟังคำมงคาทั้งหลายจะกล่าวทุกตนทุกองค์ก็ข้าเถินสพเพเทวา สักจังอาราธนังกะโล มัง สมันตานจักวาเรโส คราคจันโตเทวตา สัทมังมุนิราชสันสุนันโต สาขโม คทัง สักเค กาเมนจารุเปคิริสิคระตเตจันทริคี วิมา เน ทีเประเทจะคาเมตโรนะคาเนเคหวัตุมิเขเต ภุมมาจยันตุเทวานะกโรวยัมมทันตา ธรรมสวนากาโร อายัมพทัน ตา
นะโม ตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภ ภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆัง
สรณังคัจฉามิทุติยัมปิ สวัณโนปะทเวมะภาโสตังตังนะมา
สามิหเรสวานา
ปะทเวมะภาสังตยาจะโคตาวิหเรมุรติงเยพระมนาเวนะกุสัมปะทัมเม
เมนะโมเตจะมัง
ปาลยันตุนะมาตุโหตาตังนะมานุโมทิยานะโมวิโมตานัง
นะโมวิโม
ติยาอิมังโสปะเรตังกันตวะโมโล สมตาวเย เต ชยันโตโพธิยาโมเลสากยานังนันทิวัตโนเอวังภวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเส
วิโปคะเรอภิเสเทสา
ปะโหทานังอาคาปันโตกโมทติสุนัขตังสุมัง
คตัง
สุปาปาตังสุติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังมัมมจา
สุปทา
กินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทา
กินังมโนกัมมัง
ปณิทิเตปทากินาปทากิ
นานิกา
ตวานะพันตเต ปทากิเน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเต ติจิวรานิ
สสประเสริฐบุญเรืองนะครับสสประเสริฐบุญเรืองก็มา
ภิกขุสังฆสา โอโนชยามา สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ติจิวรานิ สังฆทานานิ จตุปัจจยานิ ปฏิคันหาโต อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ
สวัสดีครับท่าน มาทำอะไรครับนี่ มาทำอะไรมาเฮ็ดหยัง
มานี่ละมานำพื้น
มาน้ำเพิ่นนี่ป่ะครับ ผมอยู่หน้าขามเด้คือหลอด ครับ
ไตจีวร พร้อมทั้งสังฆทาน และจตุปัจจัย
ท่านสสประเสริฐบุญเรืองนะครับ ก็มาที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาด้วยนะครับ
ของข้าพเเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุขความเจริญแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และครอบครัวของข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ ของถวายวางได้ที่โต๊ะรับประเคนให้เด้อเพราะว่าองค์หลวงปู่และเจ้าภาพรับประเคนอยู่ ฝากต่อๆกันก็ได้เด้อต่อไปก็เตรียมตัวกรวดน้ำรับพรเป็นลำดับต่อไป